สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมินะครับคลิปนี้จะมาสอนการพับกลีบหมากเบ็งนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกฉีกใบตองกว้าง1นิ้วนะครับแล้วตัดใบตองให้ได้ความยาว8นิ้วครับ จากนั้นพับ ครึ่งแบบนี้นะครับ เมื่อได้จุดกึ่งกลางตรงนี้แล้วนะครับให้กดลงไปให้เป็นรอยนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นพับด้านซ้ายเฉียงลงมาครับ พับด้านขวาเฉียงลงมาครับ แล้วพับเข้าหากันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับฝั่งนี้ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ พับเฉียงออกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วพับลงอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับ พับขึ้นไปครับ พับเฉียงครับ พับมาด้านหน้าครับ พับลงครับ กลีบหมากเบ็งครับแบบนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ ขั้นตอนการเย็บต่อเป็นเส้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานใบตองทุกท่านลองฝึกทำดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ